ใกล้จะถึงช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะเป็นระลอกสุดท้ายแล้วของการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่จะเกิดขึ้นที่กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมาค่ะซึ่งก็เป็นเสมือนการใกล้ๆจะปิดฉากความเป็นประธานอาเซียนของสหภาพเมียนมาแล้วก่อนที่จะมีการจัดการประชุมนัดใหญ่ครั้งต่อไปเจ้าภาพนัดหน้ามาเลเซียนะคะวันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลจะประเมินภาพรวมของอาเซียนก่อนที่จะมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประธานใหม่ค่ะเป็นยังไงคะภาพรวมของเมียนมาตลอดปีที่ผ่านมา
คือก่อนอื่นผมก็จะ ในเดือนพฤศจิกาอาเซียน summit ครั้งที่สองของ ที่ประเทศพม่าที่พม่าเป็นประธานใช่ไหม ก็จะมีการประเมิน paper หรือเอกสารชิ้นที่สองหรือว่าเอกสารว่าด้วยเรื่องอนาคตอาเซียนหรือวิสัยทัศน์อาเซียนหลังปี สองพันสิบห้า
Post สองพันสิบห้า
อ่าเขาเรียกว่า post สองพันสิบห้า อาเซียน Vision วิสัยทัศน์อาเซียนหลังปี สองพันสิบห้า คือถ้าเราเป็นคนไทยแล้วสนใจเรื่องอาเซียนวันนี้เราจะต้องเริ่มพูดว่าหลัง สองพันสิบห้า จะทำอะไรกัน เราจะไม่พูด
พูดสองพันสิบห้า นี่เชยไปแล้วใช่ไหมคะ
คือถ้าเราพูดบอกว่าสิ้นปี สองพันสิบห้า จะเปิดประชาคมอาเซียนนี่เชยและผิดด้วยเพราะว่าสิ้นปี สองพันสิบห้า เป็นการปิดบัญชีประเมินผลการทำงานมาตลอด สี่สิบแปด ปีของอาเซียนแล้วก็ไปลงเอย สามสิบเอ็ด ธันวาว่าไอ้ที่บอกว่าจะทำร่วมกันสามกลุ่มประเด็นปัญหาคือการเมืองและความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
คือจริงๆเราเป็นประชาคมอยู่แล้ว
แต่ละ อ่าใช่เป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วง ผมมั่นใจว่ามันจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นประชาคมการเมืองและความมั่นคง เพราะว่าขณะนี้มันประมาณเกือบ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จไปแล้วนะ ประชาคมเศรษฐกิจเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเราพูดกันว่ามัน แปดสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ผมท่องจำมาจากการแถลงของที่ประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจที่เนปิดอร์นะเมื่อเดือนเศษที่ผ่านมา แปดสิบสองจุดหนึ่ง เรื่องเศรษฐกิจนั้นเหลืออีกนิดเดียว <laughs> สังคมวัฒนธรรมเสร็จไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถลงที่บรูไนเดือนตุลาคมปีที่แล้วเพราะฉะนั้น มันเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์
ก็มาได้ไกลมาก
ก็อีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นประชาคมอาเซียนสิ้นปีหน้าเนี่ย จะปิดบัญชี พูดแบบ พูดแบบบริษัทเอกชนแล้วกันนะปิดบัญชีประเมินผลว่ากำไรขาดทุนแล้วก็แจกโบนัสกันก็แปลว่าไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเปิดแล้วเราจะไปไหนไม่ฮะมันเปิดมาแล้วก็จะประเมินกัน
หมายถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ
สิบแปด
ห้าสิบแปด เนี่ยทุกอย่างสามเสาหลักจะต้อง
จบ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่จำเป็นฮะแต่ว่าตั้งเป้าไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมไงๆก็ตั้งเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางชาติยังถ่วงยังถกเถียงยังไม่พร้อมเช่นเรื่องการลดภาษีบางอย่างของสินค้าที่ลาวเขมรพม่าเวียดนามต้องปกป้องเนี่ย ก็ต้องยืดไปแต่ว่าเท่าที่ผมดูตัวเลขเนี่ยการเปิดประชาคมอาเซียนสิ้นปีหน้าประเมินได้ว่าเป็นไปตามที่ประสงค์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบร้อย นั้นสิ่งที่เราพะวงและอยากชวนคุยกันตั้งแต่นี้ต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาคุณณัฐาไปที่เนปิดอร์ก็เอาเอกสารนั้นมาอ่านแล้วกันนะผมก็อยากอ่านก็คือวิสัยทัศน์อาเซียนหลัง สองพันสิบห้า ตรงนี้คนไทยต้องสนใจ เพราะว่าหลัง สองพันสิบห้า คือ เรื่องที่เราจะมีเวลาอาจจะสัก สิบห้า ปี อาเซียนอาจจะตั้งเป้าไว้ว่าหลัง สองพันสิบห้า ไปเป็น สองพันสามสิบ ประมาณนั้นนะครับ มีเวลา สิบห้า ปีจะทำอะไรกันนะผมไม่ทราบว่าเขากำหนดช่วงเวลาไว้ ห้าสิบ หรือ สิบห้า ปี เพราะยังเถียงกันอยู่จนกระทั่งสิ้นปีหน้านะครับ เพียงแต่ว่า เดือนพฤศจิกาเนี้ยที่เนปิดอร์เนี่ยเอกสารว่าด้วยวิสัยทัศน์หลัง สองพันสิบห้า เนี่ย เวอร์ชันหรือว่าแบบที่สองที่ถูกขัดเกลาและท้วงติงมาตั้งแต่เมื่อต้นปี ก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมเดือนพฤศจิกา
เสมือนเป็นโรดแมปของอาเซียน
อ่ามันจะมีสี่ครั้งฮะที่จะต้องแก้ไขกัน
จากนี้ไป
เพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยเขาก็จะถกเถียงว่าอ่าที่ให้ไปแก้มาเนี่ย แล้วเป็นไง แล้วก็จะต้องให้แก้อีก ให้แก้อีกก็คือต้นปีหน้ากับปลายปีหน้าอีกสองครั้ง ถ้ามีการประชุมที่มาเลเซียก็แปลว่าเอกสารเนี่ยจะต้องถูกโขกสับถกเถียงกลั่นกรองแก้ไขตามความประสงค์ และความพร้อมไม่พร้อมของแต่ละประเทศ ผมคิดว่าหน้าที่ของรัฐบาลเรากับคนไทยทั้งประเทศเนี่ยในฐานะที่เราสนใจและเป็นผู้ให้กำเนิดอาเซียนแล้วมันจะกระทบชีวิตเราทุกคน ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะแต่เป็นเรื่องน่าน่าสนุกที่จะตามดูว่าเราจะผลักดันเรื่องอะไรให้มันลงอยู่ในเอกสารเหมือนพิมพ์เขียวเล่มใหม่เล่มที่สอง หลัง สองพันสิบห้า ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ
คือทางตัวแทนของไทยก็ต้องพยายามที่จะผลักดันเอเจนดาวาระที่ควรจะเกิดขึ้นกับสังคมไทยด้วยนะ
ต้องผลักดัน อ่าใช่ ผลักดันเองไม่ได้ต้องบอกให้พวกเรารู้ด้วย เราจะได้ช่วยกันกลั่นกรองถกเถียงยับยั้งชั่งใจเพราะประเทศไทยจะต้องกลับสู่ความเป็นผู้นำอาเซียนกับเขาบ้าง ประเทศไทยมีความคิดอะไรบ้างไหมที่จะนำเพื่อนๆให้ไปสู่ความมั่งคั่งรุ่งเรืองมั่นคงงดงาม ถ้าไม่มีเนี่ยเราจะอายเขาไหมว่าเราเป็นประเทศที่จ๋อยคิดอะไรไม่เป็นแล้วก็แล้วแต่เขาให้ทำอะไรเราก็ไม่เถียง เราจะไม่ยอมนะ
มีอะไรแนวๆที่อาจารย์คิดไว้ไหมคะ
เราไม่ยอมโอเคนะฮะตรงนี้ประเด็นหลักคือเราต้องมีส่วนร่วม กับรัฐบาลแต่รัฐบาลต้องบอกก่อนว่าจะทำอะไร อันนี้เป็นเรื่องต่างประเทศนะ ตอนนี้ถ้าถ้าจะตอบในตอนนี้ว่าอาเซียนกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ยก็คือเจ้าของความคิดส่วนใหญ่มาจากอินโดนีเซียนะครับ แล้วถ้าปีหน้าอยู่ที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันก็มาจากมาเลเซียเยอะไม่ได้อิจฉาหรือมีปัญหาระหว่างกันเพียงแต่ว่าให้ขอคิดบ้างเถอะนะฮะ
ด้วยความที่เขาเป็นเจ้าภาพหรือเปล่า
อินโดนีเซียเขาตั้งเป้าไว้และเป็นที่ยอมรับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็จะอยู่ในพิมพ์เขียวเล่มสองนี้นะครับคือหลัง สองพันสิบห้า เนี่ย ว่าคนในอาเซียนในอนาคตจะต้องลดความยากจนลงเหลือครึ่งหนึ่ง จี ดี พี ผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติเพิ่มเป็นสองเท่า มาเลเซียเสนอว่าอาเซียนจะต้องเดินสายกลางทางการเมืองไม่สุดโต่งหรือตามที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า extremist เขาเป็นประเทศมุสลิมด้วยซ้ำไปนะครับ มาเลเซียจะต้องเดินสายกลางจะต้องเป็นผู้นำโลกในทางปรัชญาความคิดทางการเมืองและเรื่องอื่นๆว่าไม่ทำอะไรให้มันซ้ายจัดขวาจัดสุดโต่งรวยจัดจนจัด มีอะไรก็ตีกันไม่ใช่นะเดินทางสายกลางว่าจริงๆแบบพระพุทธเจ้าหรือศาสนาพุทธนั่นแหละมัชฌิมปฏิปทานี่เป็นความคิดของมาเลเซียแล้วก็อยู่ในแผนแล้ว ประเทศไทยไม่มีอะไรบอกอาเซียนเลยว่าเฮ้ยเราอยากเห็นอาเซียนเป็นยังไงตรงนี้ที่ผมอยากเอาหน้า ให้เมืองไทยบ้างก็หวังว่าท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ
สักประโยคสักหนึ่งย่อหน้า
รัฐมนตรีช่วยนะฮะ ช่วยให้ผู้คนไทยเป็นผู้นำแต่คุณจะพูดอยู่คนเดียวไม่ได้คุณต้องเอาให้ให้ผมอ่านมั่ง นะหมายถึงว่าสื่อมวลชนประชาชนจะได้ช่วยกันคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคประชาสังคมหรือว่าที่เราเรียกว่า เอ็น จี โอ เนี่ยองค์กรที่ เป็นของเอกชนที่ผลักดันหลายๆเรื่องเนี่ยถ้าไม่มีส่วนร่วมเลยแล้วประชาชนก็จะไม่ค่อยรู้อยู่ดีใช่ไหมสื่อมวลชนก็ต้องเป็นผู้นำแต่ถ้ารัฐบาลปิดเรื่องพิมพ์เขียวอาเซียนคือไม่เอามาสื่อสารกับเรานี่ปีหนึ่งแล้วนะไม่เคยเอามาบอกให้เราอ่านหน่อย
จริงๆจังหวะเวลานี้ควรจะมีพิมพ์เขียวออกมาให้คนไทยได้เห็นกันแล้วสิคะก่อนที่จะเข้าสู่การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
อ่าเขาเรียกว่าร่างพิมพ์เขียว ร่างที่สอง ซึ่งเดี๋ยวเดือนพฤศจิกา เข้าที่ประชุมสุดยอดเนี่ย ควรจะมาตีแผ่ให้เห็นเราจะได้มีส่วนร่วมไงอันนี้มันผ่านมาหนึ่งปีเราไม่รู้เลยว่ากระทรวงต่างประเทศและกระทรวงอื่นเนี่ยเขาคุยอะไรกัน ในที่ประชุมสุดยอดอาเซียนแล้วนายกของเราคนที่แล้ว ก็ไม่เคยบอกเรา คนปัจจุบันนี้ก็เพิ่งเข้าไปเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัญหาการสื่อสารเรื่องที่ไม่คอขาดบาดตายนะฮะแต่เป็นเรื่องเกียรติศักดิ์ศรีของชาติผู้นำอาเซียนอย่างไทยซึ่งนำมานาน ตอนนี้เรากลายเป็นชาติที่นิ่งๆแบบเหมือนตัวเองมีปัญหาก็เลยไม่อยากพูดมากกับคนอื่น จะไปเป็นผู้นำเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเองยังยุ่งอยู่เลย <laughs> คนละเรื่องกันนะครับเรื่องต่างประเทศเป็นผู้นำได้ตลอดกาลนะถ้าอยากจะเป็นนักคิดและนำเสนอเรื่องที่ดีๆนะครับ
เป็นอีกหนึ่งโจทย์ใหญ่นะคะก่อนการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่จะมีขึ้นนะคะครั้งที่ ยี่สิบห้า นะคะที่กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมาค่ะก่อนที่พม่าจะอำลาบทบาทนี้ส่งมอบต่อให้กับมาเลเซียมีการบ้านแล้วนะคะสำหรับตัวแทนของประเทศไทยว่าจะเดินหน้าพูดคุยหารือในที่ประชุมอย่างไรค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ดีครับ